รูปใบนั้น ฉันวางไว้ที่เดิม เธอกับฉัน เราต่างมีรอยยิ้ม เผลอเพียงนิดก็มีน้ำตา ยังเอาไว้ก็ยังไหลมา ความทรงจำ ยังกัดกินหัวใจ เธอเสียใจหรือเปล่า ที่เรา นั้นไม่ได้อยู่ ด้วยกัน ความฝันนั้นยังอยู่ ที่เดิม แม้เธอจะไป ฉันเสียใจที่สุด ทุกวัน ตั้งแต่วันที่เธอกับฉันเลิกรากันไป ไม่เคยลืมเธอได้เลย ที่ตรงนี้ ที่เราได้พบกัน จำได้ดี ที่เธอจับมือฉัน สัมผัสนั้นจะไม่ย้อนมา เหลือเพียงฉันกับรอยน้ำตา ความปวดร้าว ยังทิ่มแทงหัวใจ เธอเสียใจหรือเปล่า ที่เรา นั้นไม่ได้อยู่ ด้วยกัน ความฝันนั้นยังอยู่ ที่เดิม แม้เธอจะไป ฉันเสียใจที่สุด ทุกวัน ตั้งแต่วันที่เธอกับฉันเลิกรากันไป ไม่เคยลืมเธอได้เลย สัมผัสนั้นจะไม่ย้อนมา เหลือเพียงฉันกับรอยน้ำตา ความปวดร้าว ยังทิ่มแทงหัวใจ